สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการ set zero นะครับของเครื่องวัดแก๊ส ALTAIR 5X นะครับว่ามีวิธีการกดยังไงนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการ set zero ของเครื่องวัดแก๊สนะครับ อันดับที่1นะครับเวลาเราเปิดเครื่องมาเสร็จแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าจะมีฟังก์ชัน cal อยู่ขวามือนะครับให้เรากดปุ่มค้างไว้นะครับ จนหน้าจอขึ้นคำว่า Zero Calibration นะครับจากนั้นนะครับให้เรากดปุ่มซ้ายมือนะครับตอบคำว่า Yes นะครับ หน้าจอจะกลับมาที่ฟังก์ชันที่ขึ้นว่า Span Calibration นะครับให้เรากด No นะครับ หลังจากนั้นนะก็คอยตัวเครื่องประมวลผลอีกรอบหนึ่งนะครับ พอตัวเครื่องประมวลผลเสร็จแล้วนะครับหน้าจอเขาจะกลับมาที่4ค่าแก๊ส standard นะครับ จากนั้นก็ สามารถนำเครื่อง กลับไปใช้ที่หน้างานได้เหมือนเดิมครับ โอเค ครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ set zero cal ของตัวเครื่องวัดแก๊ส ALTAIR 5X นะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ถ้าหากท่านใดสงสัยข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากสอบถามเกี่ยวกับตัวเครื่องวัดแก๊สเข้ามานะครับ ก็สามารถ สอบถามเข้ามาได้ที่บริษัท Ultimate Plus Supply นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นที่อยู่ไว้ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ